ก็อยากจะมาเก็บตกเรื่องราวของบรรดา เหล่าพันธมิตรทั้งหลายนะครับที่เดินทางไปมอบตัวที่กองปราบเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่า หลังจากที่ เรื่องราวต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณสนธิได้พูดเสียงดังฟังชัดนะฮะ
ครับ
อืม
ว่าจะดำเนินการฟ้องร้อง พลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นะครับอย่างถึงที่สุด
ครับ
ผลที่ต้องฟ้องร้องอย่างถึงที่สุดเนี่ยก็ถือว่า เป็นการ ทำงานเกินหน้าที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อือฮึ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยืนยันว่าจะเป็นการ แพ่งหรืออาญา
อืม
และ แม้แต่ พลตำรวจโทสมยศเนี่ยนะครับจะเกษียณราชการไปแล้วก็ตามแต่ ก็คดีความเนี่ยก็จะต้อง ติดตัว ต่อไป
อือฮึ
นะครับถามว่าทำไมนะครับแกนนำพันธมิตรคนสำคัญเนี่ยถึงต้องประกาศแบบนี้เราก็ต้องไปไล่เรียงดูสักนิดครับประเด็นเนี่ยคือประเด็นอยู่ที่ตัวพลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ
ครับ
ที่เป็นคนที่มีความสนิทสนมกับคุณเนวินชิดชอบ
ค่ะ
นะครับ เนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ ทีนี้ผมก็อยากจะมาไล่เรียงให้รู้จักกับพลตำรวจโทสมยศ พุ่มพันธุ์ม่วงสักหน่อยนะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นนายตำรวจที่เติบโตมาเนี่ย ค่อนข้างจะมีความใกล้ชิด กับทางสายการเมืองมาโดยตลอดนะครับ
อืม
แต่แรกเนี่ยเคยเป็นนายตำรวจติดตาม คุณมนตรีพงษ์พาณิชย์เคยยินชื่อไหมครับ
ค่ะ
เป็นอดีตหัวหน้าพรรคกิจสังคมเป็นนักการเมืองชื่อดังเป็นรัฐมนตรี อยู่หลายกระทรวงด้วยกัน
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย คุณสมยศเนี่ยก็เป็นนายตำรวจติดตามและก็ทำให้เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงทางการเมืองนะครับเนื่องจากว่า คุณมนตรีพงษ์พาณิชย์ในขณะนั้นก็มีความสนิทสนม กับทาง บริษัท King Power นะครับ
อืมครับ
มันจะ เชื่อมโยงมา หมด บุญของคุณมนตรีเนี่ยครับเพราะว่าได้ เสียชีวิตลงเนี่ยนะครับ พลตำรวจโทสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ย ก็ จากความสัมพันธ์กับ King Power ก็ต่อเนื่องมายังคุณเนวินชิดชอบนะครับ
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเป็น เหมือนกับเพื่อนรักเพื่อนใคร่นะฮะอายุก็อยู่ในวัยรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ
อือฮึ
ก็ติดผูกติดกันมาตลอด
ครับ
หน้าที่ตำแหน่งแห่งหนในราชการเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ มี แต่ความเจริญก้าวหน้าในราชการเนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ เป็นพลตำรวจโทเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการผบ.ตร.เนี่ยครับไม่ใช่ผู้บัญชาการนะเป็นผู้ช่วย
ครับ
ผบ.ตร.เนี่ย มา2 ปี ยังเหลืออายุราชการอยู่ในขณะนี้นะครับ อีก 6-7 ปี ถือว่าเป็นคนที่รับราชการและตำแหน่งเนี่ยก้าวไปค่อนข้างจะเร็วนะครับ
ครับ
แต่ด้วยความสัมพันธ์กับนักการเมืองหรือด้วยฝีมือ ในการทำงานหน้าที่ราชการก็ตามแต่ครับ
อือฮึ
แต่วันนี้นะครับ เมื่อได้รับ ความรับผิดชอบให้ดูแลคดีพันธมิตรนะครับมันก็เหมือนกับมวย ถูกคู่ขึ้นมา เพราะเนื่องจากว่า ถ้าเราสังเกตได้นะครับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยขณะที่มีความสัมพันธ์อันดี หรือค่อนข้างนะครับมาทางด้านดีเนี่ยกับทางท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาลในสายของนายกรัฐมนตรีเนี่ย อีกด้านหนึ่งเนี่ย ก็ค่อนข้างที่ยืนอยู่ฝั่ง คนละข้างกับคุณเนวินชิดชอบ
อ่าฮะ
และคุณสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ใน มุมมองของพันธมิตรก็คือ คุณเนวินชิดชอบ กับคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ได้ผนึกกำลังกลายเป็นหนึ่งเดียวเป็นฐานเดียวกันในทางการเมือง
ค่ะ
และ ไม่น่าจะมีความปรารถนาดีกับพันธมิตรอันนี้คือในแง่มุมที่ พันธมิตรได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองมาโดยตลอดเลยครับเพราะนั้นเนี่ยจึงเกิดการปะทะ
ครับ
ประทังกันมาเรื่อยๆถ้าเราเห็นหรือเราดูบทบาทของคุณสนธิลิ้มทองกุลจะดูบทบาทของ หนังสือพิมพ์หรือสื่อในเครือข่าย ASTV นะครับก็มุ่งเป้าไปที่การตรวจสอบคุณเนวิน
ค่ะ
อือฮึ
กับคุณสุเทพอย่างหนักหน่วง
ครับ
อืม
มันก็เป็นไปได้ที่ทำให้